เดี๋ยวผมจะทดสอบระบบ LPR ของ ZK ดูนะครับ อันนี้ระยะนี้ก็น่าจะประมาณ 5 เมตรได้ฮะ4 เมตร
รถคัน ยินดีต้อนรับค่ะ
ประมาณนี้นะครับ อีกป้ายหนึ่ง
ยินดีต้อนรับค่ะ
สองป้ายเลยแกล้งกล้องเลยดูนี่มันจะอ่านว่ายังไง แกล้งนะครับ อันนี้ผมแกล้งมันนะครับไม่รู้มันจะอ่านได้ไหมครับ
รถคันนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่สามารถเข้าจอดได้ค่ะ กรุณาติดต่อผู้ดูแลค่ะ
<laughs> โดนแกล้งนะครับ AI โดนแกล้งนะครับ เพราะป้ายทะเบียน2อันนะครับ มันก็เลยงงนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเจอว่า
ยินดีต้อนรับค่ะ
อักษรบางตัวมันเกินมา เนี่ย มันเกินมาน่ะ อันนี้ผมลองแกล้งมันนะครับ
รถคันนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่สามารถเข้าจอดได้ค่ะ กรุณาติดต่อผู้ดูแลค่ะ
เพราะว่ามันมีกอไก่กับกตอเต่า ซึ่งในระบบไม่มี <laughs> ก็จะประมาณนี้นะฮะ สแกนใบหน้านะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประมาณ 3 เมตร ประมาณ 3 เมตร สแกนได้สบายเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ก็คือ system ซอฟต์แวร์
อันนี้ไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับ
แล้วพวกนี้มี license ขึ้นอยู่กับ หมายถึงว่าเรื่อง
ระบบก็จะขึ้นเตือน
ก็คอนเซ็ปต์ครับ นะครับแล้วก็เข้าก็จะเป็นตัว finger scan กับ face detector
เดี๋ยวเรามาลองประตูอัตโนมัติดูนะฮะ
redundant ตัว
ผ่านได้
ตอนแรกเขามีที่เดียวแต่เขาจะทำ redundant กัน อีกที่หนึ่งก็ต้องซื้อ license เพิ่มใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง
แล้ว Data มันจะ duplicate กันได้ไหม
ได้ครับ
คือทุกอย่างก็จะผ่าน cloud
ใช่ครับถูกต้อง ไม่ได้ครับใช่ครับ